หลังจากที่เราเตรียมเอกสารเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับทางป้ายที่ไว้ขนส่งให้ลูกค้านะครับ เราก็จะไป เอารถไปส่งลูกค้าที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์กัน ตอนนี้ก็ประมาณสัก 10 โมงนะครับ 10 โมง 11 ประมาณนี้พี่ต่ายแจ้งว่าออกจากโชว์รูมไม่น่าจะเกิน 10 โมงครึ่งนะครับ พอดีมีนัดเคสไว้ลูกค้าเคสหนึ่งแต่ว่าลูกค้าเลื่อนไปเป็นตอนบ่ายอ่ะโอเคก็ดีเหมือนกัน เอ๊ะทำไมกล้องมันขึ้นฟ้าขึ้นดำอย่างเลย อ่ะเดี๋ยวต้องเช็ดกล้องนิดนึง ตอนนี้มาถึงบ้านหนองเยืองแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ บอกลูกค้าว่าอยู่ตรงลานใหญ่ๆที่เป็นลานตะกร้อลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยู่ถนนใหญ่ เดี๋ยวลูกค้าจะกลับมารับ เราก็รออยู่ตรงนี้ดีกว่า สี่แยกบ้าน หนองเยือง บ้านหนองเยือง นี่มาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว โอ้โห โอ้โห บ้านยังไม่เสร็จเลยทุกคน กุญแจจะมีอยู่2ดอกนะครับ
ครับ
ล็อกประตูปลดล็อกประตูก็ตามสัญลักษณ์เลย
ครับ
นะครับ ล็อกด้านบนปลดล็อกด้านล่างเนาะ
ครับ
แล้วก็เวลาเปิดประตูเสร็จนะครับ
ครับ
ประตูแคปนี้ต้องปิดให้สนิท
ครับ
ครับ เราถึงจะล็อกประตูได้เนาะ โอ้ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะนี่ฝั่งขวา
ครับ ครับผม
น้ำมันเติมได้ทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซล
ครับ
นะครับ ฝั่งเนี้ยก็คือจะเป็นตัวเปิดฝากระโปรง
ครับ
ครับ กระจกไฟฟ้าจะเป็นตัวนี้
ครับ ครับ
ล็อกประตูปลดล็อกประตู
ครับ
นะครับ แล้วก็
ตัวนี้กระจก
กระจก
ครับ
นะครับ ไฟเลี้ยวเนาะ ถ้าต้องการเปลี่ยนเลนเฉยๆนะครับ แตะขึ้นเบาๆ ครับ เขาจะกระพริบ3ครั้ง แต่ว่าถ้าต้องการเปลี่ยนเลนเลยก็ขวาซ้าย
อ๋อครับ
ครับ ไฟหน้า1รอบนะครับ จะเป็นไฟหรี่นะครับ อีก1รอบจะเป็นไฟหน้า
ไปหน้า
ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านในสุด
ครับ
ครับ ที่ฉีดกระจกตรงนี้ ถ้าต้องการฉีดดันเข้าหาตัวรถ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องการปัดก็เอาลง
ครับ
เนาะเดี๋ยว เปิดสวิตช์กุญแจก่อน โอเค เปิดไปละครับ เดี๋ยว เกียร์นะครับ ก็1 2 3ตำแหน่งปกติ แต่ทีนี้จะเข้าเกียร์ถอยหลังต้องแบบนี้ก่อน
ครับ
นะครับ แล้วก็ขึ้นบน
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็คือจะมีแค่ตัวเรื่องบลูทูธถูกต้องไหมครับ
ครับ
ตัวเรื่องบลูทูธเนี่ย เวลาจะเชื่อมต่อใช่ไหมครับเขาจะมีการตั้งค่าตรงนี้
ครับ ตั้งค่า
ครับ แล้วก็บลูทูธ
อืม
ครับ ลองเอาโทรศัพท์มาดูก็ได้ครับ
บลูทูธ โอ้อันนี้นั่น <laughs> เสียง
ครับ เปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับ
บลูทูธ
เดี๋ยว
อย่าตื่นเต้นไหมล่ะ
เปิดบลูทูธไปแล้ว เนี่ยเขาจะมีคำว่าเพิ่มอุปกรณ์
ครับ
แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์
ครับ เห็นวะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดไว้แล้วเนาะ
เปิด
อันนี้ของใครเอ่ย
แม่นครับ
โอเคครับ แต่ที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ
ครับ
นี่เขาจะมี
จับคู่
เนี่ย ตรงนี้ก็จะบอกให้จับคู่ด้วย
อนุญาต
การเชื่อมต่อเสร็จสิ้น
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นตัว iPhone เนาะ
ครับ ได้ปะครับ
เชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อแล้วเหลือแค่ตัว Apple CarPlay เปิด Wi-Fi หรือยังครับเครื่องนั้น ลองเปิด Wi-Fi ก่อน
กางเกงเกิดไป
ก็อ้าย
เปิดเฉยๆครับ มันไม่ต้องใช้เน็ต เดี๋ยวไปขอลบเครื่องเก่าออกก่อน เปิดใช้งาน Siri ก่อน ใช้ Apple CarPlay อันนี้เดี๋ยวพูดตามที่เขาให้พูดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาบอกว่า เนี่ยพูดว่าหวัดดี Siri ครับ
หวัดดีสิริ หวัดดีสิริ อีกวะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
<laughs>
เอาใหม่ครับ
หวัดดีสิริ
โอ้ย
ของ
ได้ไหมคือมันต้องเปิดการใช้ มันต้องเปิดใช้งาน Siri ให้ได้ก่อนครับ มันถึงจะใช้ Android Auto ไอ Apple CarPlay ได้
อ้ายก็เว้าให้ได้ดู
หวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
เอาไหม
ยัง นี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลองพูดใหม่ครับ
หวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง โอเค
พูดว่าหวัดดี สิริ ตั้งเวลานับถอยหลัง3 นาที
ครับ
หวัดดีสิริตั้งเวลานับถอยหลัง3 นาที
สุดท้ายพูดว่าหวัดดี สิริ เปิดเพลง
หวัดดีสิริเปิดเพลง
หวัดดีสิริ พร้อมแล้ว
เสร็จสิ้นแล้วครับ
เสร็จสิ้นครับ ครับ
แชร์บันทึก บัตรเลย
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
Apple CarPlay ทำงานแล้ว
อ๋อวันนี้เชื่อมได้ตลอดครับวันนี้
ใช่ครับ อันนี้คือจะอัตโนมัติเลย
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นของตัว iPhone ก็คือต้องเปิดการใช้งาน Siri ก่อน
ครับ
ครับ
ต่อไปถ้าเราเปิดบลูทูธก็คือเชื่อมต่อเลยบ่จ้ะ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบนี้อัตโนมัติเลย
เปิดเพลงเปิดยังขึ้นได้นี่เลย
อ๋อ ต้องได้ใช้
ครับ
Wi-Fi อิหยังคือเก่าบ่
คือ Wi-Fi อ่ะคือมันทำให้ตัวโทรศัพท์กับตัวหน้าจอมันเห็นกันเฉยๆครับ
โทรศัพท์
มันไม่ได้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต
อ๋อ จ้ะอ๋อ
ครับ นั่นแหละ แล้วก็ตัวแอร์เนาะ เปิดแอร์ตรงนี้
ครับ
นี่เปิด
ครับ ครับครับ
พัดลมแอร์นะครับเปิดน้ำยาแอร์
ความเย็น ครับ
อย่าลืมดูนะครับ ตรงนี้ ถ้าไฟตรงนี้ไม่ขึ้น
ไม่เย็น
ครับ นั่นแหละ แล้วก็ตัวนี้ ปรับอากาศ
อ๋อครับ
นะครับ
ถ้าเราปิดเครื่องปึ๊บโอ้อันนี้คือมันเชื่อมของ iPhone แล้วบ่จ้ะเนี่ยอ๋อเป็นในจอแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้น
ถ้าเราเปิดเครื่องปุ๊บมันก็ขึ้นหน้าจอนี้เลยแม่นบ่จ้ะ
ถ้าใช่ครับ ถ้าเราเปิดบลูทูธของโทรศัพท์ไว้
อ๋อ
ครับ เขาจะเชื่อม
คันปิดก็คือบ่มีคันเปิดก็ขึ้นมาคือเก่า
ใช่ครับ
ชาร์จครับ
จ้ะ
ชาร์จแบต
นั่นแหละ เนาะ แล้วก็พวกเครื่องมือจะอยู่ใต้เบาะแคปนะ
ครับ
จ้ะ
ครับ แล้วก็ดูที่เครื่องยนต์นิดนึง เปิดฝากระโปรงเครื่องนิดนึงครับ ฝั่งซ้าย
ว่า เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
ครับผม นี่ เนี่ย วิธีเปิดฝากระโปรงเขาจะมีตรงนี้ครับ ดันไปด้านซ้ายครับ
ดัน ดัน
ด้านซ้าย ยกครับ แล้วก็จะมีเหล็กก็คือตรงนี้ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น โอเค โอเคครับ
เอ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เครื่องยนต์เขามีการรับประกัน100,000 กิโลเมตร 3 ปี เนาะ ก็อย่าลืมนะครับ เอารถเข้าเช็ค 6 เดือนหรือ10,000 กิโล
ครับ
ก็ ตัวน้ำฉีดกระจกก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ นี่เติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็พวก ตัวอื่นนะครับก็จะเป็นน้ำมันพวงมาลัย power นะครับไม่เกินบนไม่ต่ำกว่าล่างเนาะ
ไม่เกินบนไม่ต่ำกว่าล่าง
ครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับก็จะเติมไปเรียบร้อยไม่เกินบนไม่ต่ำกว่าล่าง
ประมาณนี้ครับ
ครับใช่เราก็สังเกตดูคือมันอาจจะมีการลดลงบ้างนะครับแต่ว่าไม่เกินกำหนดที่เขาตั้งไว้นะครับแล้วก็เวลาปิดฝากระโปรงเนาะ
ครับ
ก็มือหนึ่งคำอันนี้เอาเหล็กอันนี้ออกครับเนี่ยค้ำไว้
อันนี้หมอน้ำมั้งครับเป็นปะ
ครับผมคือตัวนั้นคือไม่ต้องเปิดเช็คแค่ดูแค่ตัวหม้อพักพอ
อ๋ออ๋อครับ
ครับเราก็ยกนะครับ อันนี้วางไว้ที่เดิม แล้วก็ฝากระโปรงเอาลงมาสักประมาณหนึ่งประมาณนั้นแล้วก็ทิ้งลงเลยครับอีกนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเขียนไปกัน
ครับ ครับนั่นแหละเวลาปิดฝากระโปรง
ครับ
ยางอะไรจะอยู่ฝั่งนี้นะ
ครับ
นี่ ฝั่งนี้
ครับ
นี่ โอเคเบื้องต้นก็จะประมาณนี้
อ๋อครับผม
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน้ารถนิดนึงนะ เดี๋ยวเอาโบเอาวางไว้ที่ฝากระโปรงรถนะครับ นี่ นั่นแหละ นี่ครับกุญแจเราต้องถือกุญแจ
น้องนั่งเพื่อนพี่ถือตั้งพี่
โอเคครับผม เดี๋ยวมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ครับผม1 2เดี๋ยวยืนแยกซ้ายแยกขวาเห็นป้ายแดงหน่อยครับ